ทุกวันนี้เนี่ยค่ะเวลาที่คุณครูจะขอเลื่อนเงินเดือนนะคะก็จะต้องมีการทำข้อตกลงในการพัฒนางานกับผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไรที่จะทำให้ตัวข้อตกลงเนี้ย มันมีระบบนะคะมันสะท้อนถึงคุณภาพในการทำงานของคุณครูตามระดับการปฏิบัติที่คาดหวังได้นะคะแล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งผลไปถึงเรื่องของการเลื่อนเงินเดือนในระบบใหม่นี้เนี่ยนะคะเราอยากจะให้สิ่งที่คุณครูทำแล้วก็เกิดผลกับเด็กกับหน้างานจริงที่คุณครูได้ปฏิบัตินะคะที่แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะศักยภาพในการสอนของคุณครูเนี่ยสะท้อนออกมาแล้วก็ลงไปถึงผู้เรียนจริงๆเนี่ยนะคะนำสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นในธรรมชาติการทำงานของคุณครูนี่แหละค่ะเอามาใช้ในการที่จะขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ในส่วนของข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ Performance Agreement เราจะเรียกกันย่อๆว่า PA นั้นเนี่ยนะคะก็เป็นข้อตกลงที่คุณครูเนี่ยหรือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทุกตำแหน่งเนี่ยค่ะที่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นครูเป็นศึกษานิเทศเป็นผู้บริหารสถานศึกษาหรือผู้บริหารการศึกษานะคะได้ทำไว้กับผู้บังคับบัญชา ให้เห็นภาพง่ายๆอย่างเช่นในตำแหน่งครูนะคะท่านก็ทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการสถานศึกษา นะคะว่าในปีนี้นะคะท่านอยากจะทำอะไรที่มันเห็นภาพที่ชัดเจนในการพัฒนาเด็กนะคะซึ่งในส่วนของข้อตกลงเนี่ยค่ะมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกเนี่ยก็คือการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งตรงนี้ก็คือเป็นงานที่ทุกท่านเนี่ยทำเป็นปกติเลยค่ะ นะคะโดยที่จะต้องดูเรื่องของภาระงานที่กคศกำหนดมา ส่วนที่สองเนี่ยก็คือประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้นะคะที่ส่งผลถึงคุณภาพของผู้เรียนนะคะอันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพของคุณครูก็คือว่าท่านต้องดูว่าตอนนี้ตัวท่านเองเนี่ยเห็นอะไรในการที่จะพัฒนาคุณภาพของเด็กในความรับผิดชอบแต่ในขณะเดียวกันท่านก็ต้องดูด้วยว่าณขณะนี้ท่านน่ะดำรงวิทยาฐานะใด อย่างเช่นถ้าเป็นครูชำนาญการนะคะก็จะมีระดับการปฏิบัติที่คาดหวังอยู่ที่เรื่องของการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานของท่านประเด็นท้าทายที่ท่านจะเสนอว่าจะพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนหรือ learning outcome ของเด็กเนี่ยนะคะจะมีอะไรออกมาบ้างในลักษณะของการแก้ปัญหา ถ้าท่านขึ้นมาเป็นระดับครูชำนาญการพิเศษนะคะหมายถึงตอนนี้นะคะท่านเป็นคุณครูชำนาญการพิเศษอยู่ สิ่งที่ท่านจะเสนอเป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของเด็กเนี่ยก็ควรจะต้องแสดงให้เห็นถึงการริเริ่มหรือการพัฒนาอะไรนะคะที่จะทำให้เกิดการพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะมีระยะเวลาการดำเนินการหรือมีตัวชี้วัดหรือมีเป้าหมายเชิงคุณภาพอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการนี้อยากจะให้มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของการทำข้อตกลง ไม่ใช่ว่าหยิบข้อตกลงอะไรที่มันสวยหรูเกินไปนะคะแต่ว่าดูจากหน้างานของคุณครูอ่ะเด็กเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้บริบทแบบนี้เราพบปัญหาแบบนี้ด้วยศักยภาพของเราที่มีอยู่ในตอนนี้เราจะแก้ไขปัญหาอะไรให้กับเด็ก อันนี้ค่ะก็เสนอขึ้นมาเป็นข้อตกลงก็จะทำให้คุณครูทุกคนเนี่ยค่ะได้กลับมาดูปัญหาที่ห้องเรียนของตัวเองจริงๆ ไม่ต้องไปมีภาระในการจัดเก็บจัดทำแฟ้มอะไรต่างๆมากมาย ขอเรียนย้ำนะคะว่าข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA นี้ไม่ใช่การดำเนินการเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ แต่ใช้เป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเท่านั้นค่ะ เป็นสิ่งที่คุณครูข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนเนี่ยจะต้องทำกับผู้บังคับบัญชาค่ะ ตัวข้อตกลงที่ท่านเสนอหรือว่าสิ่งที่ท่านผอ.เนี่ยได้พบเห็นจากในห้องเรียนของท่านเนี่ยควรที่จะมีการพัฒนาหรือมีการแก้ปัญหาหรือริเริ่มอะไรที่จะทำให้เกิดผลของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนขึ้นมาได้อย่างแท้จริง อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะเห็นนะคะ คล้ายๆกับว่าเป็น line of accountability ที่อยากจะให้เกิดขึ้น มีระบบการรับผิดชอบร่วมกันนะคะ ซึ่งการที่จะเกิดอย่างนี้ได้เนี่ยค่ะ มันสามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะคะ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ในสถานศึกษา ซึ่งเราคาดหวังว่าจะให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาเนี่ยเป็นผู้นำ สิ่งที่เราอยากจะเห็นเนี่ยค่ะ ก็คือว่า ตัวผอ.เองนะคะท่านก็ต้องทำข้อตกลงกับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผอ.เนี่ยท่านได้เข้าถึงชั้นเรียนนะคะและท่านก็จะสามารถที่จะไกด์กับคุณครูได้สิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยในการปรับเกณฑ์วิทยาฐานะนี้ก็คืออยากจะให้คุณครูเนี่ยมี powerful pedagogy อะค่ะคือมีการสอนที่มีประสิทธิภาพและมีพลังในการที่จะสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็ก